สวัสดีทุกคนตอนนี้เราก็มาออกกองกันอีกแล้วออกกองกันวันที่ 7 นะทุกคน อาทิตย์นี้ปันจะทำคลิป productive vlog นะทุกคน เพราะว่าอาทิตย์นี้เราจะมีเดินทางไปหัวหินเราจะไป outing กับที่บริษัท แต่ก่อนที่จะไปถึงวัน outing คือมีทางออกกองก็คือวันนี้เคลียร์งานตัดทุกตัวคือต้องทำให้เสร็จก่อนไป outing ทุกคนและทุกตัวด้วยนะ ไม่ใช่ว่าตัวเดียวทุกตัวของคนในทีม ปันกับน้องจะต้องคอยดู ตัดให้ครบให้หมดก่อนเราจะไปเที่ยวทุกคนเพราะไม่อยากเที่ยวที่แบบว่ามันแบบ มีอะไรกังวลอ่ะมันแบบ มันไปเที่ยวมันไป outing ถึงแม้มันจะไปกับที่ทำงาน ทุกคนไม่ต้องทำงานก็เถอะแต่แบบก็มันจะต้องเคลียร์ทุกคนมันต้องเคลียร์งานให้เสร็จเราก็เลยจะมาทำตัวให้ยุ่งวุ่นวายกันก่อนไปเที่ยวนะทุกคนโอเคก็รอติดตามนะ โดยวันนี้ปันก็มาออกกองรอติดตามนะคะของ Vogue Thailand ทุกคน Gucci Beauty X กับ Vogue Thailand ออกกองพี่ใหม่พี่ใหม่น่ารักมาก friendly มากเราดูคลิปได้มีคลิปที่แบบเป็นขี้เล่นกันฉันตั้งกล้องไว้ไว้แล้วพี่ใหม่ก็งงว่าใครอ่ะตั้งกล้องอันนี้ไว้ ก็คิดว่าเป็นพี่ช่างแต่งหน้าแอบตั้งเล่นๆไว้แล้วฉันก็เลยแบบ แล้วเขาสองคนอ่ะมาเดินยืนมองกันอยู่ที่กล้องแบบมองกล้องอย่างเงี้ยแล้วฉันก็เลยเดินเข้าไปแล้วก็บอกว่าของหนูเอง
ใครมาตั้งกล้องไว้ตรงนี้วะ
ใครมาตั้งกล้องไว้ตรงนี้
ของหนูเอง แบบน่ารักมากมันเป็นช็อตที่แบบน่ารักมากอะไรเงี้ยก็นี้ก็มาถ่ายออกกองกันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะกลับออฟฟิศแล้วก็ทำงานอีก2 วัน แล้วก็ไป outing แล้วเย้เดี๋ยวจะเก็บภาพวันอยู่หัวหินมาให้ดูเล็กๆน้อยๆนะทุกคน แต่ถ้าใครอยากดูเต็มๆของหัวหินไปดูใน TikTok นะจ๊ะ เข้าออฟฟิศมาเคลียร์งานตัดต่อของพวกพี่ๆเขานะคะทุกคนก็เมื่อเช้าก็เคลียร์งานไปแล้วตัวหนึ่งเสร็จ แต่ก็เดี๋ยวกำลังนั่งทำสีกันอยู่วิดีโอต่างๆ แล้วก็พี่คนอื่นก็นั่งเคลียร์งานตัดไว้ ลงแบบลงดับไว้อะไรเงี้ยทุกคน แล้วก็เดี๋ยวก็กลับมาจากเที่ยวก็ค่อยมาตัดต่อ เหมือนเดิม เข้าใจหรือยัง เข้าใจแล้ว มีการสอนเกิดขึ้นนะ โอเคทุกคนก็ วันนี้นะที่ปันเข้าออฟฟิศมาใช่ปะปันก็ต้องมาแบบว่าตรวจงาน งานตัดต่างๆ ทีมปันอะเป็นทีมแบบ production มีถ่ายตัด creative director produce มีครบหมด แล้วซึ่งปันเป็น produce ใช่ปะที่จะต้องคุมงานตั้งแต่แบบงานถ่ายแต่ละตัวงานตัดแต่ละตัว แล้วคือถ้าวันไหนที่แบบปันไม่ได้มีออกไปถ่ายหรือไปออกกองอะปันก็จะดูคุมงานตัดข้างในทีมที่แบบพวกพี่ๆเขาตัดอยู่ ปันก็จะเป็นคนลงงานให้ทุกคนว่าใครตัดตัวไหนใครทำอะไรบ้าง ปันก็จะรู้ว่าคนนี้ทำอะไรอยู่ คนนี้ตัดตัวไหนอยู่ แล้วปันก็ต้องมานั่งดูว่า process ไหนแล้วเนี่ยเพื่อแบบคอยอัปเดตให้กับทีมอื่นๆด้วยวันนี้ปันก็มาดูพวกค้างงานของลูกค้าอยู่ที่เราจะต้องอัปเดตเพื่อแบบลง on air ด้วย แล้วก็เพื่ออัปเดตกับลูกค้าด้วยอะไรเงี้ย โดยรวมๆการเข้าออฟฟิศของปันก็จะประมาณนี้ถ้าในวันที่ไม่ได้ยุ่งมากนะทุกคน วันนี้กับพรุ่งนี้คือเราจะเข้าออฟฟิศมาเพื่อเคลียร์งานก่อนที่จะไป outing กันทุกคน
ไก่ แล้วก็ทำเป็นช้อนเป็นช้อนตักไก่ตักตัก
ทำงาน คนนี่คือพนักงานดีเด่นเว้ย ตอนนี้เป็นเวลา6:30ทุกคนยังนั่งส่งงานอยู่ พรุ่งนี้อีกวันเดียวทุกคน เรามาทำงานพรุ่งนี้อีกวันเดียวแล้ว
อย่าลืมไปช่วยกินมังคุดนะ
ได้ I love แบบ I love ปันชอบมังคุดแบบชอบมากมาก
เป็นไรเหรอ
เป็นไร insider
เยส
พ่อลูกเขาดีกัน
มึงกูมีหลักฐาน มึงกูถ่ายทัน เลิกงานแล้ว ก็คือพรุ่งนี้เราไปเที่ยวแล้ว แล้ววันนี้ก็เป็นทำงานวันสุดท้าย แล้วเราจะไปกินข้าวกันแล้ว ไม่ได้มี moment อย่างนี้นานมากเพราะว่าไปกลับบ้านแล้ว เป็น moment ที่ตอนเย็นได้มากินข้าวกับเพื่อน เดินทางแล้วจ้า